สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
อาย
เยี่ยมมากค่ะ มาแลกคู่เวอร์ชันนาริตะก็มานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนค่ะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวปาเช็ดกล้องก่อน
มาเลย
คู่
อยาก
ฮู
ด่าจะห้าม
บอ
เป็นหัวใจ อะไร
ทบทวน
ที่ค้าง
แล้วให้หัน
ข้างนอกหน่อยไง
ว่าน้องเป็นไผ
แต่น้องเป็นผู้ใด
ในใจ
ของอ้าย
เอาลอง
น้องเป็นผู้ไทยก็ดอกเป็นผู้ใด ใน ใจ
อ่ะอ่ะสไปเดอร์แมน
อา อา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  เด็กเด็ก
จับเจียมาสันจับเจียมาสันน้องว่า
กับแก่กับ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 แก่
สวัสดีค่ะกับกรุงเทพวันที่ยี่สิบหกค่ะ
แก่กับแก่
กับวันเสาร์ค่ะ
กินตับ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 
<laughs>
กับแก่บักเกลือกินน้อยๆแก่กับแก่กับแก่กับ
เกียวครับสวัสดี เอฟ ซี ก่อนลูก
น้อง
น้อง ใช่พี่ พี่นาลิ
น้อง
พี่นาลิ
น้อง
น้องยัง พี่นาลิตา พี่ลิตา
น้องเกียว น้อง
สวัสดีค่ะ
เกียวค่ะ น้องเกียวค่ะ
เกียวจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะวันเสาร์ครับผม จะไปเป็นผู้บ่าวรังสิตคลองสองครับผม ยังกะลูก ไปแอนมาเสียดมือให้ในเอียงนี่วิจะเพชรเต็มมืออยู่ละ จาก นี่เต็มมืออยู่เนี่ย
อันนี้อ่ะ
เกี่ยวห้องแค่ยังละลูก บ้องปลากระดาษเปียกให้
ลงมาแต่ใส่
คือจังรถยายอีมาอ่ะเสียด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  จะกลับกรุงเทพยายทวดก็จะกลับด้วยแต่ยายเทพจะกลับหลังค่ะยายทวดแพรวพราวจะมารับใหม่ค่ะเพราะว่าจะเอารถนอนมารับ เอาเช็ดลูกเช็ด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  เช็ดครับเช็ดครับ อากาศกำลังเย็นๆพอดีเลยค่ะ ท่านได้อาบน้ำไหมเนี่ย อาเช็ดเกียวเช็ดออกเลย ไปหาแอนให้แอนเช็ดให้ไปหาแอน ไปหาแอนให้แอนเช็ดให้ไปเช็ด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  ไปแอนใช้แอนกระดาษเปียกอันพ่อนี่อันอันว่าคิ้วเอาให้นะ นี่ตามให้น้องก่อนลูกมา
กระโดดไปผู้ใดกระโดดไปผู้ใด
ในใจของอายไปป่าพอดีแหละจะไปเอาสินเนี่ยทางลำแข็งไปแล้วเนี่ย มันยังถุงหนึ่งมันมันอยู่ใต้ลำแข็งคน สินงัว ขอให้ยายต่อยเมื่อละสองถุงแบงมูแล้วบัน ฮอนตะพออยู่ในอันทางน้ำแข็ง อะ อะลูกอะ อะอะ เช็ด
น้องใช่ไหม
<laughs> แม่นจ้า
อัน
ยายทวดจะไปพร้อมแพรวพราวหรอปะทีประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเลยล่ะ วันเสาร์พอดู โฟกัสโรงเรียนไหมป่ะสไปเดอร์แมนหล่อไหมครับ มันที่ของซ้ายกระเป๋าหลมอยู่
เพชรอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เพชรยังลูกเซ็ตออกเซ็ตออก
เอาใส่ อีหลาเอาใส่ตะอีแน่นั่นนั่นนั่นเอาใส่ตะอีแน่ไว้กับแก่นั่น กับแก่ใส่ตะอีแน่ไว้ เอาใส่ตะอีไว้ เอาใส่กับแก่ใส่ตะอีไว้
จะเพิ่มเพชรก่อน
ไปใส่ลูก
ก่อนนะท่าน
ไปบ้ายายวี ถามที่กัดไปไหนพี่กัดไปไหน ยายวีกัดไปไหนครับถามยายวีสิ
สิไปซื้อนมถึงพญาเพิ่นนั่นล่ะจังแม่มา
โอ้
ยายแดงก็บ่ได้ไปเหรอ
แปะแปะ
หลายคนบ่มา
หลายอยู่
บ่มาซะเลยก็บ่
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ